ไม่กระชั้นตามเขาเนี่ยเราจะลำบากนะครับนี่คือวิธีการทำงานที่แจ้งให้ทราบ แล้วก็มีการปรับเป็นคณะ กรรมการขึ้นมาใหม่นะครับ กฎหมายมีกติการองรับไว้แล้วนะครับนี่ก็เรื่องแจ้งนะครับตามระเบียบวาระที่ ที่ได้เตรียมไว้วาระที่สองก็ทราบ
ที่หนึ่งคือให้ที่ดินจังหวัดประสานกับสำนักงานเจ้าท่าที่หนึ่งสาขานครสวรรค์เรื่องรายละเอียดแนวทางปฏิบัติที่สองเป็นการพิจารณาอนุมัติอนุญาตให้ขุดลอกแม่น้ำเจ้าพระยาให้สำนักงานที่ดินนะครับดำเนินตามที่จะทำการขุดลอกน้ำเจ้าพระยาจะทำแผนงานโครงการนี้ดำเนินการแล้วนะครับ ตลิ่ง ครับที่หมู่หกตำบลป่าหมอฝอนะครับอำเภอกกพระนครสวรรค์ความกว้าง สามร้อยยี่สิบเมตรตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการขุดลอกนะครับ
ก็เลยเอาระเบียบ ของการขุดลอกของเจ้าท่าเอามาใช้โดยอนุโลมแต่นี้นะตอนนี้โครงการสองโครงการของกกพระที่เจ้าท่านะฮะเพราะมันเป็นโครงการใหม่ยังไม่ได้คุยในแนวทางปฏิบัติกัน แต่ท้ายที่สุดก็จะต้องให้ทาง
ดูกฎหมายของที่ดิน อย่างเนี้ยเราท้องถิ่นไปดูของท้องถิ่น ทุกคนก็ไปดูพอเสร็จแล้วเนี่ยพอยื่นเรื่องมาปั๊บงานจังหวัดเอาอย่างนั้นนะ งานจังหวัดประสานกับเจ้าท่า เจ้าท่าทำเหมือน